สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวของ Manchester United นะครับ มาค่ำหน่อย ผมติดภารกิจนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจัดข่าวใหม่ให้เลยนะครับ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ที่คาดว่าจะลงสนามในเกมที่เจอกับเชลซีนะครับ รวมถึงการทำนายผลด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของ Manchester United นะครับ ก็จะอัปเดตในส่วนของเซอร์จิมนะครับ เซอร์จิมจะ มาทำงาน ในอีก 2 วันนี้ประมาณ2 วันนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ วันนี้มันจะมีการ คุยกันถึงเรื่องแบนสื่อนะครับ เรื่องที่จะแบนสื่อนะครับ แต่ว่าผมจะพูดเรื่องของข่าวก่อนนะครับ เอริก เทนฮากนะครับ ไม่ค่อยพอใจว่า เรื่องราวที่รั่วไหลออกมานะครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีเรื่องราวของห้องแต่งตัวเนี่ย ที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวของความไม่โปร่งใส เรื่องราวของรอยร้าวในห้องแต่งตัว เขาอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนักข่าวถึงรู้ล่ะ เอริก เทนฮากนะครับ ได้รับคำแนะนำจาก บางคนในสโมสรว่า คุณควรพูดให้น้อยลง นี่คือคำแนะนำของคนในสโมสร และที่สำคัญก็คือแผนการโอนของ Manchester United เนี่ยได้ถูกเปิดเผยออกมาครับ คือนักข่าวพยายามแซะนะครับ และสุดท้ายอ่ะ มันก็หลุดออกมาจริงๆนะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาตั้งประเด็นไว้ว่าถ้าเกิดคาเซมิโร่ย้ายเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเซ็นสัญญากับ เจ้าเนเวสของเบนฟิก้าระยะยาว นะครับ และที่สำคัญก็คือกองหน้าเนี่ยนะครับ ก็ยังคงเป็น ตัวของกีราซี่นะครับ กีราซี่นะครับ ซึ่งเป็นกองหน้าของซุตการ์ด ค่าตัว 15.1 ล้านปอนด์ 20 ล้านยูโร ประมาณนี้แหละครับ ค่าตัวนะ ทีนี้2ดีลนี้นะครับ เอริก เทนฮากไม่พอใจเลย เพราะอะไร เพราะว่าการมาของกีลาซี่เนี่ยบอกถึงว่าการขายโจดอนซานโชไงซานโชนี่ซ้อมหนักมากนะครับแต่ซ้อมเขาบอกว่าเหมือนโอ้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แต่ว่า ในสื่อเขาบอกว่ายังมีรายละเอียดของยอนเยลมาเลนนะครับนั่นก็อีกคนหนึ่งที่เอริกเทนแฮกเนี่ยนะครับอาจจะพิจารณาแทนซานโชด้วย อย่างไรก็ตามนะครับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับ เชลซีก็ไม่ใช่งานง่าย แล้วก็จะเล่นวันเสาร์เจอกับบอร์นมัธนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะ ตัวของเอริกเทนแฮกไม่พอใจในส่วนของทำไมข่าวบางเรื่อง ถึงหลุดออกมานะครับก็แจ้งเรื่องราวข่าวแรกเอริกเทนแฮกให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันบ้างนะครับซานโชซ้อมเหมือนกับเขาเรียกกันว่าเหมือนกับสัตว์ร้ายเลยอะนะครับโอ้โหถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะซ้อมแบบสัตว์ร้ายเลยอะโหมันเป็นยังไงเนี่ยซ้อมแบบสัตว์ร้ายนะครับไอ้บทความที่แปลนะคืออย่างนี้ครับ ความเข้มข้น ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับผมบอกเลยว่าเมื่อเช้านี้ก็ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าคือก่อนที่ผมจะไปทำธุระเนี่ย เขาบอกว่าซานโชเนี่ยนะครับใช้วิธีการซ้อมเดี่ยว และรักษาความฟิตนะครับและท่านก็จะเห็นภาพแต่เขาว่าเที่ยวกลางคืนน่ะ แต่ท่านรู้ไหมว่าร่างกายของเขานั้นฟิตมากนะครับในสื่อต่างประเทศบอกว่าการซ้อมของซานโชนั้นเนี่ยดุดันนะครับพลังในการซ้อมนะครับดุดันมากนะครับและที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยนะครับยังคงมี ความฟิตระดับท็อปอยู่ นั่นหมายความว่าเอริกเทนแฮกไม่สามารถใช้งานเขาได้ เนี่ยนักเตะฟิตแต่ใช้ไม่ได้ และที่สำคัญนะครับ ตามรายงานจาก Daily Mirror เขาบอกว่าการรักษาความฟิตเนี่ยนะครับโอ้โห ใครที่เป็นคนฝึกซ้อมก็จะบอกว่าซานโชมีความฟิตสูงมากนะครับนั่นแหละครับคือปัญหาของเอริกเทนแฮกว่า ขณะที่คนอื่นเนี่ยนะครับพลังงานหมดถ้าท่านเคยฟังบทความของซานโชอ่ะ เหมือนกับใครสักคนนึงแหละผมจำไม่ได้ที่เขาแนะนำว่าคุณต้องเก็บความฟิตไว้ แล้วคอยดูตอนที่นักเตะบางคนหมดแรง วันนั้นแหละเขาจะนึกถึงคุณทันที นั่นแหละคือคำแนะนำ ของบุคคลท่านนั้นผมจำไม่ได้ว่าใครพูดนะแต่ตอนนี้ซานโชกำลังเป็นอย่างนั้น แรชฟอร์ดอ่อนแรงมาซิยาลก็ไปไม่ได้ซานโชมีพลังงานอย่างเพียงพอที่จะใช้การได้นะครับก็รอดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย เทนแฮกเขาไม่ใช้หรอกประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับก็น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายเพราะวันนี้นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะไม่ใช้ละซานโชเนี่ยมาขอไปนะครับจะไม่ใช้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกละ ล่าสุดวันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เสนอดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับให้บาร์เซโลนายืมตัวนะครับ ทีนี้นะครับตัวของเอริกเทนแฮกตอนนี้นะ การที่เขาเนี่ยนะครับไม่สามารถนะครับ พูดคุยกับนักเตะได้ละตอนนี้นะ 50-50 ละ ในห้องแต่งตัวหลายคนนะครับผู้เล่นซีเนียร์นะครับเริ่มไม่เชื่อใจเอริก เทนฮากละ แรดฟอร์ดนี้ชัดเจนมาก และที่สำคัญก็คือวันนี้นะ ดอนนี่ฟันเดเบกถูกซื้อมาในราคา40ล้านปอนด์ แต่เขานะครับก็ไม่ได้เล่นฟุตบอล ไม่ได้รับโอกาส และที่สำคัญก็คือสัญญาเหลือ18เดือน ฟันเดเบกนะเหลือ18เดือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องขายเขาเอาเงินสดไง แต่ทีนี้นะครับการเสนอไปให้กับบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาก็ไม่มีเงิน ก็ต้องรอดูเหตุการณ์นะครับว่ายังมีสโมสรกาลาตาสลายอีกนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซอร์จิม เรดคลิฟกันนะครับก็แนวโน้มนะครับในอีกไม่เกิน2วันเนี่ยนะครับได้ทำงานแน่นอนนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าโดยเฉพาะโรมาโน่นะครับเขาบอกว่าในรายการ Sky Sport เนี่ย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแมนยูจะประกาศ อีกไม่กี่วันเนี่ยผมตีให้สัก2วันเลย คือเขาจะประกาศว่าการถือหุ้นนะครับโอเค อินออสจะนั่ง อันดับที่2ต่อจากเดอะเกลเซอร์ อินออสจะเป็นลำดับ2นะครับทีนี้นะครับ เซอร์จิมเรดคลิฟก็จะเอาเดฟเบดฟอร์ดนะครับหัวหน้าปฏิบัติการด้านกีฬาของอินีออสนะครับเอามาช่วย เซอร์จิมลงทุน245ล้านปอนด์บนโครงสร้างพื้นฐานทันที นะครับก็ไม่เอาไปส่วนไม่เอาเงินส่วนไอ้245ล้านปอนด์ไปซื้อนักเตะนะไม่ให้ซื้อ คุณต้องไปซื้อเองแต่ไอ้245ล้านปอนด์เนี่ยเอามาจัดการโครงสร้างพื้นฐานสโมสร ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าตอนนี้นะครับตัวของอเล็กเทนฮากเองเนี่ยนะครับเฉพาะไอ้ส่วนเป็นโค้ชนี่มันก็กดดันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเชลซีเล่นกับเชลซีพรุ่งนี้ วันเสาร์เล่นกับบอร์นมัธเล่นในบ้านหมดเลยและหลังจากนั้นปุ๊บแชมเปี้ยนลีกบาเยิร์นมิวนิกอันนี้งานงอกผมบอกเลยก่อนที่จะ นวดกับบาเยิร์นมิวนิกเสร็จเล่นในบ้านนะ ต้องมาเยือนลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์นะครับหลังจากนั้นก็ไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนักๆหนักๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของโรมาโน่นะครับการสนทนาที่เกี่ยวกับเซอร์จิมเรดคลิฟเขาบอกเลยครับว่า 1 เซอร์จิมเรดคลิฟกำลังพิจารณาอนาคตของเมสันกรีนวูดด้วยกรีนวูดเนี่ยโอ้โหกำลังไปได้ดีเลย เอากลับมาแมนยูไหม นี่แหละครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสโมสรมันก็มีปัญหาอยู่นะ นั่นก็หมายความว่าบอร์ดใหม่ CEO ใหม่จะต้องตกลงธุรกิจร่วมกันว่าเอาไง นะครับส่วน candidate นะครับดูกี้ฟิตแมนแล้วก็พอลมิเชลนะครับคือเซอร์จิมเรดคลิฟไม่ได้ตัดปัญหานะ ไม่ได้เอาคนใดคนหนึ่งเอา2คนเลย2คนนี้จะเป็นผู้อำนวยการฟุตบอล2คนพอลมิเชลกับดูกี้ฟิตแมนนะครับนักข่าวคือเบธทักเกอร์รายงานนะครับก็แจ้งให้ทราบเรื่องราวของเซอร์จิมเรดคลิฟประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลามุสฮอยลุนนะครับคือนักข่าวเนี่ยพยายามเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหผมว่าเจอแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องทั้งนั้นเลยคืออย่างนี้ครับในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมย้ำนะในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกมึนงงมาก สโมสรเซ็นสัญญากับใครมาลามุสฮอยลุนนะครับทีนี้เอริกเทนฮากก็แหละนะครับที่เป็นคนขอเซ็นสัญญากับนักเตะ เหล่านี้นะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้นะลามุสฮอยลุนนะครับยังยิงประตูตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ10 นัดเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้ดี นะครับก็ลามุสฮอยลุนเนี่ยนะครับ เขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว10 นัดในฤดูกาลนี้ แต่เกมไม่ค่อยไหลลื่นเลยแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกทุกนัดนะครับนั่นก็หมายความว่าภายในทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เขาเรียกกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขากำลังหาคำตอบอยู่แต่ผมเชื่อว่านะมันเกิดจาก ความเชื่อใจนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของร็อบบี้ซาเวจนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ว่า คือวันนี้นะครับในสื่อเขาบอกว่าพูดเอาง่ายๆนะ ผมเนี่ยนะครับเริ่มจะอดทนเหมือนกันคล้ายๆคำพูดคล้ายๆแกรี่เนวิลเลย เขาบอกว่าร็อบบี้ซาเวจเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ BBC 606 นะครับแล้วก็พูดสถานการณ์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่า คือมันจะมีนักเตะแค่คนเดียวเท่านั้นเองที่ดีพอสำหรับเล่นให้แมนยูตอนนี้นะก็คือตัวของ ลุคชอเท่านั้นเองนะครับลุคชอจะเป็นนักเตะเพียงรายเดียวที่สามารถเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมอื่นๆได้แบบดีเลยแหละนะครับเล่นแบบดีเลยอ่ะเป็นแค่คนเดียวคือลุคชอแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแบรนด์สื่อนะครับก็อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับสโมสร เอางี้แหล่งข่าวที่ถูกแบนก็คือ Manchester Evening News กับ The Mirror ทำไมต้องแบน2สื่อนี้ เพราะว่าในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอริก เทนฮากเนี่ยนะครับก็เป็นคนสั่งเองเขามองว่านะครับมันเป็นการที่เพิ่มแรงกดดันให้กับ โค้ชการที่มีผู้ช่วยมาอยู่นะครับทีนี้ในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกกันว่า ในสื่อเขาบอกว่าตอนนี้นะครับเรื่องของสื่อเนี่ยสื่อบางสื่อเนี่ยเขียนเรื่องได้แย่มากนะครับและทำให้ความเชื่อมั่นของเอริก เทนฮากเนี่ยมีผลต่อจิตวิทยาในการที่จะ หลายๆอย่างนะครับจิตวิทยาคืออะไรก็รู้อยู่นะครับเขียนชื่อใครไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของลิซันโดมาร์ติเนสนะครับล่าสุดนะครับลิซันโดมาร์ติเนสค่าตัว 48.3 ล้านปอนด์นั้นตอนนี้นะครับเขาก็ออกมาสนับสนุนนะรู้งานเลย สนับสนุนให้เอริก เทนฮากนะครับคุมทีม Manchester United ต่อไปนะครับทีนี้นะครับผมก็เลยมองไปที่คนอื่นบ้างนะครับคนอื่นเงียบกริบเลยนะผมจะบอกว่า Manchester United นะครับยังคงควรจะมีศรัทธาในตัวของเอริก เทนฮากต่อไปนะครับก็คือเขาเล่นอะไรยังไงก็ลองปรับปรุงดูนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวของแกรี่ เนวิลนะครับแกรี่ เนวิลก็ออกมาสับเลยนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับ คือเขาก็เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละแต่การซ้อมระยะหลังเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่า มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับความหมายก็คือการที่อะไรนะเขาบอกว่า ตัวของ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมไปคลิกปิดนะครับแกรี่ เนวิลเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาหมดแหละแต่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อผลงานไม่ดีมันก็ต้องพึ่งเซอร์จิม แรดคลิฟแล้วล่ะนะครับว่าจะยังไงต่อรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของไมค์ไมแนนนะครับไมค์ไมแนนนี่เป็นประตูของสโมสรอะไรนะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูนิดนึงนะ ไมค์ไมแนนเนี่ยนะครับเป็นผู้รักษาประตูของสโมสร AC มิลานนะครับแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสนะทีนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาได้บอกว่า วันนี้นะครับ หลายๆทีมเนี่ยสนใจผู้รักษาประตูของ AC มิลานรายนี้มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะแมนยูเชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราเฟลวารานนะครับล่าสุดนะครับราเฟลวารานนะครับก็เข้าใจแล้วล่ะว่าตอนนี้นะครับเขาอาจจะต้องหาสโมสรใหม่นะครับแต่อะไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าเวลานี้นะครับตัวของวารานเองเนี่ยนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดาบิด เดเคอากับนิวคาสเซิลนะครับเมื่อเช้าใครดูในสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยก็จะเห็นบางส่วนนะครับทีนี้ DKR เองนะครับผมจะบอกเลยว่าค่าเหนื่อยต่อปีเขาคือ20ล้านปอนด์ต่อปีที่ต้องจ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวของสโมสรเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มต้นจากการขายผู้เล่นออกไปด้วยนะครับดังนั้นอะไรหลายอย่างนะครับอะไรหลายอย่างก็รอดูกันนะครับสำหรับ DKR เนี่ยเล่นทีมไหนก็ได้ยังรักษาความฟิตอยู่ประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังเนี่ยโอเคเอาข่าวสุดท้ายในส่วนของคาบนี้เนาะ ก็อย่าพูดเขาปิดท้ายเลยเรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของชองไคตาริโบนะครับก็น่าจะได้รับการยืนยันแล้วเนาะว่าเดี๋ยวเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับมาเปิดตัวกับสโมสรน่าจะเป็นพรุ่งนี้วันลืนนะครับ ตอนนี้นะครับตัวของนักเตะหลายๆคนนะครับกำลังได้รับความสนใจนะครับโดยเฉพาะประเด็นสำคัญเนี่ย ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูตั้งแต่เริ่มยุคของใครหลายคนมานะครับแย่ลงไป นะครับแล้วก็ที่แน่นะครับในดีลของชองไคตาริโบนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตประมาณนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคราวนี้มากันที่ค่ำคืนพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ พรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่15นะครับนัดที่15จาก38นัดนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ตี 2:30 นะครับบอลจะเริ่ม ตี 2:30 นะครับก็จะมีคู่ของ อะไรนะ ตี 2:30 กับ 3 ทุ่มกว่าเนาะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ก็คงเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับพรุ่งนี้นะ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะแข่งนะครับวันที่เท่าไหร่นะเป็นเช้าที่7นะครับเวลามันคล่อมมันอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับจะเจอกับเชลซีในวันที่7นะครับตรงกับเวลาประมาณ ตี 35 น.อันนี้เป็นเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เข้าสู่การ preview เกมนะครับในเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมบอกกันเลยว่างานยากหน่อยนะครับงานยากหน่อยเพราะว่าในทุกรายการเนี่ยนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าโอ้โห คือตอนนี้เองนะครับพอเปเชติโน่เนี่ยกลับมาฟอร์มแรงละนะครับแล้วก็มีนักเตะบางคนเนี่ยส่อต่อการโดนแบนนะครับ ก็ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับแมนยูกับเชลซีเนี่ย ไม่น่าจะมีสกอร์ได้นะครับ ก็ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็น แม็กไวร์กับลินเดเลิฟนะครับประตูเป็นโอนาน่านะขออภัยนะ ประตูเป็นโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นแม็กไวร์กับลินเดเลิฟนะครับแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็น ดาโลนะครับมิดฟิลด์ holding ball นะครับก็จะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับเล่นคู่กับไมนูนะครับแล้วก็แอนโทนีฝั่งขวากานาโชฝั่งซ้ายนะครับตัวของ ใครเนี่ยแอนโทนีเฟอร์นันเดสกานาโช ลามุสฮอยลุนหน้าเป้านะครับนั่นหมายความว่า ไมนูจะเล่นคู่กับแอนโทนีนะครับประมาณนะก็ปล่อยให้เขาแท็กติกเขาเล่นไปแล้วกันนะครับทีนี้นะครับมากันที่การทำนายผลครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับเสมอกับเชลซี1-1นะครับอีกครั้งนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเสมอกับเชลซี1-1นะครับก็รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงเรื่องราวของเอริก เทนฮากนะครับว่ามันก็มีหลายเรื่องนะครับที่จะต้องจัดการภายในสโมสรนะครับถึงแม้ว่าตัวของเอริก เทนฮากเองเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาอยู่นะครับก็ทำไงได้นะครับ The show must go on นะครับทุกอย่างต้องดำเนินต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราวที่2นะครับก็จะเป็น เรื่องราวของโจนาธานซานโชนะครับในสื่อต่างประเทศนี้เขาบอกว่าซานโชเนี่ยนะครับซ้อมหนักหน่วงมากนะครับเชิงว่าซ้อมหนักหน่วงเลยนะครับก็เปรียบเปยอะไรกันไปก็ว่ากันอีกทีนะครับส่วนตัวของซานโชเองนะครับก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าค่าตัวเขาอะนะครับน่าจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะ26ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับแต่มันก็แพงแล้วนะสำหรับค่าตัวของซานโชนะครับที่แมนยูเนี่ย เขาเรียกว่าไงอะยังคงเก็บเขาไว้อยู่นะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของซานโช เรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับฟันเดอเบกเองเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับ ก็ต้องหาโอกาสในการลงเล่นนะครับไม่มีใครสงสารใครแล้วตอนนี้นะครับแต่การถูกเสนอไปให้กับบาร์เซโลนานี่มันก็โอเคนะผมเห็นด้วยเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของใครอีกเนี่ยนะครับเรื่องราวของ ตัวของดอนนี่ฟันเดอเบกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของดูกี้ฟีดแมนนะครับดูกี้ฟีดแมนแล้วก็ทีมบริหารของ Ineos เนี่ย ก็เชื่อกันว่านะครับ ตอนนี้นะ ทีมบริหารของ Ineos นะครับก็พร้อมแล้วสำหรับการที่จะเข้ามาจัดการบริหารนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะเรื่องราวอะไรอื่นๆอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เรื่องราวของอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คนนี้คือใครแป๊บนึงนะฮะ อ๋อแผนเซอร์จิมนะครับแผนที่จะเซ็นสัญญากับใครอันนี้ถูกรั่วไหลไปนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนเรื่องราวของ ลามูสฮอยลุนนะครับก็ยังคงเป็น ประเด็นอยู่นะครับคือลามูสฮอยลุนเนี่ยนะครับมัน มีหลายองค์ประกอบนะแต่ก็ตอบยากนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับในส่วนของลามูสฮอยลุนเนี่ยนะครับยังคงเป็นกองหน้าของความหวังแมนยูอยู่นะครับก็จะยังไงต่อก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าแมนยูต้องใช้งานเขาละนะครับ แล้วก็เรื่องราวของใครอีกนะแป๊บนึงนะครับ ลิซันโดมาร์ติเนส ลามูสฮอยลุนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็ยัดไล่นิดนึงนะ แล้วก็ เรื่องราวของ เอริก เทนฮากใช่ไหม โอเค เรื่องราวของลิซันโดมาร์ติเนสครับก็เป็นภาพความสุขอะไรเขานะก็ว่ากันไปนะครับลิซันโดนะ แล้วก็ สักครู่นะครับตอนนี้แปลข่าวแทบไม่ทันละนะครับเอาง่ายนะลิซันโดเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะครับน่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมอ่ะนะครับแต่ว่ากลับมาก็ต้องรีบความฟิตกันใหม่เนาะ แล้วก็เรื่องราวของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เอาตรงนะผมเปิดกลับมาทวนแทบจะไม่ทันละ เรื่องราวของลิซันโดไปแล้วนะครับเรื่องราวของแกรี่นิวิลนะครับแกรี่นิวิลเองเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแหละเป็นกูรูมาตั้งนานละนะครับก็ รู้นะครับว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออะไรนะครับ แล้วก็เรื่องราวของไมค์ไมแนนนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง candidate ที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้นะ แล้วก็ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงการทำนายผลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเสมอนะครับกับเชลซี1-1 รอดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ